ไม่เคยหยอดน้ำมันจุดหมุนใช้จนฝืดลากแทบไม่ไปก็เป็นปัญหาคลาสสิกของทั้งรถ hand pallet stacker รวมไปถึงโฟล์คลิฟต์เลยนะครับผมอาจจะเกิดขึ้นจากการไม่หยอดน้ำมันไม่อัดจาระบีนะครับผมล้อฝืดแล้วก็รู้สึกหนืดๆฝืดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ฝืดนี่พูดถึงในตัว hand pallet เนาะมีเสียงอีดๆตอนยกนะครับผมแบริ่งแห้งจนมันใกล้พังแล้วแหละแกนไฮดรอลิกฝืดยกขึ้นยกลงก็ช้าเสี่ยงกับน้ำมันรั่วหรือถ้าสนิมไปกินพวกซีลเซิร์นอย่างเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมอย่างรถโฟล์คลิฟต์เองก็ตามถ้าไม่อัดจาระบีล้อเลยครับก็มีปัญหาได้ในอนาคตเหมือนกันผลเสียที่ตามมาก็ง่ายๆเลยคือถ้ามันฝืดพนักงานก็ใช้แรงเยอะนะครับผมสุดท้ายแล้วของก็พังนะครับผมสึกหรอไวพังไวเสียค่าซ่อมเยอะนะครับรถอาจจะพังกลางทางนะครับก็เสียเวลาอีกนะครับผมต้องหยุดอีกคนใช้ก็เบื่อเจ้าของก็เบื่อนะครับหัวหน้าก็บ่นนะครับผมงานช้าเสียค่าซ่อมจุกจิกหลายเรื่องนะครับผมถ้าไม่เคยหยอดน้ำมันเลยวิธีดูแลรักษาง่ายๆแค่5นาทีนะครับผมต่อเดือนนะครับก็หยอดน้ำมันสักหน่อยนะครับผมจุดหมุนพวงมาลัยแกนพับงาล้อหน้าล้อหลังนะครับผมอย่างกับตัวรถโฟล์คลิฟต์ก็อาจจะระบีจะมีอยู่ประมาณสัก8จุดนะครับผมอันนี้ก็ควรจะเช็คค่าฝุ่นออกก่อนหยอดนะครับผมเพื่อให้ได้ลื่นนานๆเช็คความฝืดทุกสัปดาห์ถ้ามีเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงเวลาละที่ต้องบำรุงรักษามันทุกอย่างนะครับผมถ้าขึ้นชื่อว่าเครื่องจักรนะครับผมพวกที่มันเคลื่อนไหวได้ move ได้เงี้ยก็ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นมีจาระบีหล่อลื่นนะครับแล้วยิ่งถ้าไม่มี checklist ตอนเช้านะครับผมเจ้าของก็ต้องรับกรรมไปนะครับผมอาจจะต้องซ่อมแพงไม่ถึงอายุมันที่ต้องซ่อมก็ต้องซ่อมแล้วนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับผมว่าโรงงานของท่านโกดังของท่านมี checklist ตอนเช้าทุกๆเช้าหรือเปล่าว่าต้องดูอะไรกับเจ้าตัวพวกนี้บ้างนะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานมันให้ยาวนานขึ้นครับ